ยืมรถไปเขาจะเอารถไปเก็บให้อะท่าน อันแฟนเอารถไปเก็บให้เนี่ยอ้ายเนี่ยท่านเขาเลยขับรถเขาบ่เคยขับจักเทีย เขายกล้อเข้าไปนั่นรถปิกอัพอิหยังถึงยกล้อ นี่อัน
อืม
ขับเหยียบออกไปตั้งแห้งอันนี้
อืม
อันนี้คือฝันมือขึ้นนี่
เสียหลัก จ้า ฝันเมื่อคืนเนี่ย วันนี้ เขาเลยเสียหลักแล้วเขาก็เบรกอีกขี่ไปอีก นำไปเบิ่งดูอ้อดอกเป็นจังไดดอกจังไดไปลงห้องเนาะเขาเห็นแต่อันตอนลงอ่ะบ่เห็นแต่ตอนเขารถขึ้นมาน่ะเห็นแล้ว ควันขึ้น เดี๋ยวอันรถนี่พังหมดหมด
ชัดเลยบ่
พังหมดเลย
ชัดเลยบ่ควัน
ชัดเลยควันขึ้นแล้วบัดนี้ศพเขาออกมาจากรถน่ะนะ
โอ้ตายค่าพร้อม
ตายคารถเลย
หูจักคนหูจักคนนั้นบ่
รู้จักจ้ะ
ผู้ใดบาง
อ๋อ
น้องน้องเคยเรียนนำกันนี่ล่ะแต่ว่าท่านได้โทรไปถามอายุเขาไอ้เขาอายุเท่า
อ่าเอา
โอ
ไหร่
บ่เห็น บ่ได้นั่นกันหลายปีแล้ว
้
บ่ได้เรียนนำกันหลายปีแล้วเราบ่ได้ไปคิดอิหยังถึงเขาพร้อมเราบ่ได้ตอนนอนก็บ่ได้คิดว่าสิฝันพร้อม
จังไงจะไป ฝันเกี่ยวเขาสิ
โอ
จ้า
้
ทั้งได้ไปฝันเกี่ยวเขาบ่เห็นเขาบ่ได้ไปเบิ่งเฟซเบิ่งหยังเห็นกันเลยเด้
โอ
อยู่ซื่อไปฝันเกี่ยวเขาเนี่ย
้
แต่ว่ามีอยู่หูจัก
บ่ได้ มีอีหลีแต่ว่าท่านได้โทรไปถามเดี๋ยวสิโทรไปถามอายุน้องเขาว่าเขาจักปี
เออ เออเออห้อยตายค่าเนาะ
ดาในความฝันว่าเอกโอ้ยให้เขาขับให้หยังก็รู้อยู่ว่าเขาเมาว่าซั่นเด้เพิ่นน่ะ
อืม
เอาไปเขาขับให้หยังซั่นรถก็รถเจ้าของบัดนี้เพิ่นนี่ก็เทิงไห้นำรถ
อืม
อ
รถืมุนหมดแล้วน้องเขาก็ตายเอาบัดนี้เฮ็ดจังใดบัดนี้ซั่นคนก็หลายหลายเขามาเบิ่งเนาะเขาเอาศพออกมาน่ะพวกมูลนิธิพวกอีหยังน่ะ
ม ครับผม เออ
ศพก็แข็งอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
โอ
แข็งอยู่ท่านั่งจังซี่เลย
้
อืม
ไหม้ในรถเลยเพราะว่าโตแกน่ะไหม้เกรียมเลย
โอ
เอาออกมาจากรถน่ะ
้
ในความฝันนั่นน่ะทั้งไห้วันก็ไห้ทั้งไห้ทั้งรถทั้ง
อืม
เสียตัวน้องเขาบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ดอก
ไอ้คักเลย
ไห้เอกก็ไห้ว่าซั่น
โอ
โอ
ทะเบียนรถคั
้
้
นล่ะปิกอัพคันบัดนี้มื้อนี้จักเป็นหยังแอร์ล่ะเป็นบ่เย็นแน่อีหยังไปตันก็บ่รู้
ก็คือเมื่อคืน
อืม
รถคันนี้หันมีสาเหตุอิหยังเกิดขึ้นนี่สิมักออกเลขแท้
นี่ฝัน
เออมาแต่ตลอด
อันนี้แอร์ว่าเย็นนี่หลังจากเมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันแล้วบัดนี้มื้อเช้านี่ขี่ไปเนี่ย
ยังมื้อเช้ามา
ยังเย็นอยู่
ว่าแต่กลับมาจากวัดเนี่ยเป็นอีหยังตันก็บ่รู้นี่เฮ็ดเปิดจนสุดแล้วยังบ่ค่อยเย็นอยู่
อ่า อืม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียน
ไป
ครับ
รถ
ดูดิไป
ผม
จ้ามา
ดูดิไปดูดิรถคันไหน
อย่าลืมติดอายุผู้คนครับ ไปตามหาให้ได้
โอ้ยวางหันเนาะนี่เนาะ
เออ
โอ้ยมันอยู่ด่านนี้ตัวนี้
มากับกลเลยเนาะพี่น้องเนาะ
รถเที่ยวห้องว่าซั่น
รถเสี่ยเอกเสี่ยเอกจะขั้นใดแล้วเนาะเพี่ย
มันละห้องนี่
ขับขึ้นเขาขึ้นอยู่เนาะเพี่ยเนาะ
โอ้ยมาได้อีหลีตัว
เออ
เติมเครื่องอยู่
50พี่แม่โอ้
ตัวใหญ่ก็ไปทะเบียนอีก
ย
โอ้ย
BT 50เพี่ยขั้นมันออกว่ะ
อ
อืมื
ม
อันนี้ป้ายทะเบียน
นี่ป้าจะนี่ฟันเกี่ยวเมื่อคืนนี่ค่ะ
อืม
อืม
อยู่จะมาให้
2259นี่ล่ะ
อืม
2259ปีนรถตีลังกาป่ะ
อยู่ทางกลางวะ
บอยอยู่จังสี่เลยจ้ะแต่ว่าคำเทิงนี่บ่ย่างเลย
โอ้สภาพ เออยุบเลย
อืม
บ่ยกได้แต่ว่า มันเปิดออกเหมือนอัน
โอ้มันเปิดเลย
เป็นเรือตลอดกับหมอข้างๆนี่ล่ะ
โอ้แล้วแต่ล้อ
ว่ามันเป็นรถแล้วคาดว่าสัตว์เนาะ
อืม
ควนกับคืนมาดีซบเขาออกมาว่างไว้ข้างๆนี่ล่ะ
โอ
อ้ืม
ผู้ชายเนี่ยผู้ชายผู้ชาย
เล็กน้อยผู้ชาย
ค่ะ
ครับผมทะเบียนรถเพิ่นเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวสิโทรไปถามอายุ
FC รออยู่แล้วล่ะต้องถามอายุผู้ขับพร้อม
ค่ะ ค่ะอายุผู้คำ
แม่นบ่พ้อกันบ่เคยเห็นก็ต้องนำหาให้ได้งาน
อายุที่คร่าวๆคิดไว้ก็25
20กว่านี่แต่ว่าบ่รู้ 20 เท่าใด
โอ้ถ้า 25มันก็ตรงกับทะเบียนเสีย
ครับคร่าวๆไว้น่าจะ25
ประมาณบ่เขาวัยรุ่นอยู่
อ๋อเหรอ ไม่หลุดบ่
ก็แล้ววัยรุ่น
ประมาณ 20เท่าใดเดี๋ยวโทรไปถามมื้อนี้ล่ะ
เราต้องถามนะครับเนาะ
จ้านี่
แต่ว่าป้ายทะเบียนก็คือ
เนี่ย
59แม่นค่ะ
2259พิจารณาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อ่า
เดี๋ยวอีโทรไปถามอายุ
แต่ที่แน่ๆออกไปแล้วนะคะนี่หาเอง
50ออกไปแล้ว
โอ้ยถ่วงเนาะ
ผู้ว่าครับเป็นคนปูสิ
โอ
จ้า
ผู้สิ
้ยเมียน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 
ครับขึ้นครับ
เนี่ย
เออคิดออก
ขึ้น
ครับคืนครับคืนเนี่ย
แล้วใช่ใช่ใช่ อืม
ไปเบิ่งแต่รถเก๋ง
เออ
รถคันใหม่ยังว่ารถคันเก่ามีผู้ใดสนใจเนาะ
เมียนเมียน
เออ
โอ้
คันเก่าเนาะ
เออเนาะ
<laughs>
เออเออเมียน
คันเก่ามีผู้ใดสนใจ
ยังว่ามือเรียกว่าผมก็ขี่แต่คันนี้มา
รถเก๋งอัน
เออ
มือเรียกว่า
ซื้อมาใหม่แต่ตัวนี้มันเป็นคันเก่า
ขี่ ครับ
แม่นแม่น
อ๋อแอดมินรู้แล้ว
ขั้นเก่าขั้นเก่าหัวขั้นเก่า
มือเรียกว่าก็ขี่คันนี้ละมา
ของผมจังไรกันเจ๊
แต่คันนั้นสิเป็นคันนั้นควันขึ้นเด้มื้อนั้นเมื่อวานนี่สิขี่ออกมารถเก๋งน่ะ
โอ
ได้จอดไว้อย่างนี้ไฟที่ต้องได้เปลี่ยนสายเพราะว่าทะเบียนรถนี่2786เด้
้ ตัวไหน
โอ้ขั้น
คันเก๋งน่ะขี่มาบ่ได้เพราะว่า
รถเก๋งอ่ะ
อันซ้ายอีหยังอยู่ข้างหน้าย้อนได้อย่างนี้ควันขึ้นมาเลย
เอา
โอ
แล้วได้เอาจอ้ดไว้บ้านตอนนี้ท่านได้ซ่อม
ขั้นนั้นกับควันขึ้น
อืม
แม่น
ห่วยมาควันขึ้น
มีแต่เนี่ยเป็นยังสองคัน
2786ได้คันนั้น27ได้ของกูเลย
สอง
86ได้86 ไปจุดอยู่วัดต้นจำปา
เออ
รถเก๋งเอาใช่ค่ะ
2786
2786คือรถเก๋งเพิ่นเด้อที่ว่าควันขึ้น
จ้า
ควันขึ้นแอร์
ฝันเกี่ยวคือฝันเกี่ยวรถคันนี้
อันเดียวคันนี้
ฟันเกลียวฟันเกลียวคันนี้
รถกระบะคันนี้
ค่ะ
2259ตาผู้อื่นขับเนาะครับเนาะ
ผู้อื่นขับ ค่ะ
ผู้อื่นขับ
ไห้น้ำรถก็
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็น
ครับผม
อายุค่อยติดตามอีกเทียนึงจ้ะเดี๋ยวโทร
แนวทาง ก็ติดตาม
ครับ
ไปถาม
อายุ
ครับ
ผู้โชเฟอร์เพิ่น
ค่ะ
ตามค่าแล้วพี่น้องในความฝันเลยครับ
ครับ
มันอยู่แล้วไป
ครับ
สิมันอยู่หรือบ่
ในความฝันเนาะ ฝันได้สีฝันได้เงินได้ทองนี่ได้นี่แอดมินคิดว่า
ร่นได้นี่ละ ค่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยวสิเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นรถคันเก่าเพิ่นพร้อมนี่
ต้องตาม
ครับ
ค่ะ
กูก็ว่าขี่น้ำฝน
ต้องตาม หาให้ได้ผู้ที่ว่าผู้คนขับ
อืม
นะครับเนาะ
โอ้ยข้าวกับบ่ได้มาเบิ่งนี่เนาะ
ครับ
เบิ่งแต่รถเก๋งเนาะ
แม่นี่
โอ้
<laughs> ยังว่ามือเรียก
เลย
ย
ว่าก็ขี่คันนี้มาบ่ขี่คันนี้
เมื่อไรออกกับขี่คันนี้มาเนาะ
โอ้ยบ่ได้นุ่ง
ตาคุณม่วนเกิงนี่เจ้
ขี่คันนี้มา
เอาอยู่ปกติขี่รถเก๋งมันบ่บัดนี้มือเลขออกได้เปลี่ยนกระบะมา
แม่นแม่น
น่ะ50เห็นบ่ข้างหลัง
ปูได้ว่าเขาเห็นหุงมาล่ะไฟแง่งแนวสั่น
50 <laughs> มันเกิงอยู่
เอาเทียนให้เขาแนวสั่น
มา
โอ้เสียดายว่าซั่นอยู่
แม่นมื้อนั้น มื้อนั้นเราบอก
นั่นมาเจ้
เราว่าเพราะว่ามาลูกเราว่าเรียนแม่นอีหลีดิ
แม่น เอาเทียนให้ซองแนวสั่น
เออคิดออกแล้ว
นี่รถคันนี่ล่ะอย่าเป็นห่วงมาก
ยังไม่เห็นหูมาเดี๋ยวปวดเจ้
อืม
โอ้ปกติแค่ดีมาก เนาะ
<laughs> ขี่คันนี้มาพร้อมมือเรียกออก
บอกปูกับเบิ่งตีหาเนาะ เห็นบ่ โอ้ยไปคิด
มาตอนตีห้า
พ่อ ไปซื้อแต่เลขคั รถเก๋งคันรถเก่าแล้วไม่มีผู้ใดสนใจอีหลีเลย
ปกติว่าขี่กระบะดิ ว่าขี่มาเรียกก่อน
แนวทางนะพี่น้องเด้อ
โอ้เสียดายว่าสัน
งามอยู่ครับเลขตัวนี้ก็
ครับ
จักซื้อได้บ่ได้ว่า
เนาะ
ครับ
พี่อีกบ่
VIP อีก
คือเก่านะครับเนาะ
ครับ
มาจะไปเพิ่นเขาเจ้าก็อยู่ไปอยู่แล้วว่าเลขมงคล
ครับ
เพิ่นว่าฝันเกี่ยวจังซี่ก็
ว่ากับที่ไปคนละใบคนละใบ แล้วก็หลายตัว
ว่าก็อย่าลืมว่า
เขาข้างหน้า
โซเฟอร์รอติดตามนำกันว่าโซเฟอร์เพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นสิอายุจักปี
ครับผม
เดี๋ยวโทรไปถามเสียอยู่เท่าไหร่
ครับ
รอติดตามนำกัน แนวทางนะครับเด้อ
ครับ
ต่องวดที่
เอามาเคลื่อน
ลอตเตอรี่นับบ่ทันได้แล้วฟัน
ลอตเตอรี่ตัวนี้ค่ะนี่
ฟันต่องวดอีกแล้วพี่น้องเอาตามนั้นนะครับเด้อรอติดตามเจ๊วันไปครับ
ค่ะ
ครับ
เสี่ยเอก
เอาผู้ใดอยากติดตามเพิ่นก็มี
ครับ
ทางช่องจ้าเสี่ยเอกพารวยเดี๋ยวปู่สิเปลี่ยนชื่อให้ใหม่
เปลี่ยนชื่อ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้มันเป็นทางการ